หากพูดถึงสกุลเงินที่ทรงอิทธิพลของโลกแล้ว เราต่างรู้กันว่าเป็นดอลลาร์สหรัฐที่ใช้เป็นสกุลเงินมาตรฐานสำหรับซื้อขายกันระหว่างประเทศ เวลาอ้างอิงมูลค่าสินค้าหรือความมั่งคั่งของบุคคลต่างๆ ก็จะใช้สกุลเงินนี้ก็เป็นหลัก หากเงินดอลลาร์แข็งหรืออ่อนค่าเมื่อไหร่ย่อมมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมหาศาลแน่ อย่างในปีนี้เงินดอลลาร์แข็งค่าจนราคาสินค้าพุ่งกันพรวดกันเลยทีเดียว แต่หากย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดของสกุลเงินดอลลาร์แล้ว กลับพบว่ามันมาจากเมืองเล็กๆในประเทศเช็กที่มีชื่อว่า โยคิมสทาวน์ คำถามคือเมืองนี้มันสำคัญยังไง ถึงได้กลายเป็นชื่อของสกุลเงินที่ทรงอิทธิพลในระดับโลกนี้ได้ล่ะ ก่อนอื่นผมต้องถามก่อนว่า เงินตราสมัยก่อนเขาทำมาจากอะไรกันล่ะ ก็ต้องโลหะมีค่ากันใช่ปะ พวกเหรียญทอง เหรียญเงินพวกนี้เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า และการที่จะผลิตเหรียญได้เนี่ย มันก็ต้องทำเหมืองเพื่อขุดแร่ออกมาก่อน แล้วค่อยเอาแร่นั้นไปขึ้นรูปทำเหรียญกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งเจ้าเมืองโยคิมสตาวน์เนี่ยแหละ เป็นเมืองสำคัญในการทำเหมืองและผลิตเหรียญเงินของคนเยอรมันตั้งแต่ปี 1566 ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศเช็กแล้วและมีชื่อในภาษาเช็กว่ายาคิโมฟ และต่อมาคนเยอรมันก็เรียกสกุลเงินของตัวเองว่าไลส์ทาเลอร์ โดยมาจากคำว่าไลช์ที่หมายถึงจักรวรรดิ ในที่นี้ก็คือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรัฐต้นกำเนิดของประเทศเยอรมันในภายหลัง และคำว่าทาเลอร์ก็มาจากชื่อเมืองโยคิมสทาวน์เนี่ยแหละ เพราะคำว่าทาวหากแปลตามภาษาเยอรมันแล้ว มันจะแปลว่าหุบเขา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินตราเลย ก็แค่เมืองนี้มันตั้งอยู่ในหุบเขา ก็เลยเรียกมันกันง่ายๆเนี่ยแหละ ซึ่งหากดูที่ชื่อทาเลอร์แล้ว ก็พบว่าเสียงเริ่มใกล้กับคำว่าดอลลาร์มากขึ้น ดังนั้นลำดับต่อมาที่ทุกคนอยากรู้กันคือ จากเงินของเยอรมัน บินข้ามทวีปกลายมาเป็นเงินของอเมริกาได้อย่างไร ชื่อสกุลเงินทาเลอร์ได้รับความนิยมมากในยุโรป โดยหลายประเทศเอาชื่อนี้มาใช้เรียกเงินของตัวเอง เช่น เนเธอร์แลนด์ก็เรียกกันว่า Rijksdaalder เดนมาร์กกับสวีเดนเรียกคล้ายๆกันว่า Riksdaler ขณะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าดอลลาร์และสเปนเรียกว่า dólar อย่างที่เรารู้กันว่าสเปนคือชาติแรกที่ค้นพบทวีปอเมริกาและไปตั้งอาณานิคมได้ ทำให้เงินสเปนคือสื่อแลกเปลี่ยนของฝั่งโลกใหม่ ซึ่งเดิมทีสกุลเงินของสเปนในยุคนั้นคือเรอัลซึ่งตรงกับคำว่าเหรียญในภาษาไทยนั่นแหละ และเงินที่โคตร popular ของสเปนในตอนนั้นก็คือเงิน 8 เรอัลหรือ Piece of Eight ที่ทำมาจากเหรียญเงิน ซึ่งมีชื่อเล่นว่า Spanish Dollar หรือ Dólar Español โดยชื่อหลังเรียกล้อตามเหรียญเงินทาเลอร์ของเยอรมันนี่เอง แต่ว่าอเมริกาเดิมมันมาจากอาณานิคมของอังกฤษนะ มันก็ควรใช้เงินปอนด์ตามอังกฤษดิ จะไปใช้เงินสเปนทำไมล่ะ ที่จริงช่วงแรกมันก็ใช้เงินปอนด์กันอยู่หรอก แต่ปัญหาคือ มันผลิตเหรียญปอนด์กันมาใช้ไม่ทันนะสิ เลยต้องไปหาเงินสกุลอื่นมาใช้ และหวยก็ไปลงกับเงินสเปนที่ใช้กันแพร่หลายในทวีปอเมริกากันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เอาจริงพวกชาวอาณานิคมก็ไม่ได้ชาตินิยมกันเท่าไหร่หรอกนะ เพราะสุดท้ายพวกเองก็จัดปาร์ตี้น้ำชาแล้วก็ประกาศเอกราชจากอังกฤษกันอยู่ดีแหละ หลังจากก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาได้แล้ว ปี 1792 จึงมีกฎหมาย Coinage Act เพื่อสร้างสกุลเงินของตัวเองขึ้นมาก็คือดอลลาร์สหรัฐ โดยอิงมูลค่าจากเงินดอลลาร์สเปนในอัตราที่เท่ากัน ในช่วงแรกคนอเมริกันใช้เงินทั้งดอลลาร์สหรัฐและดอลลาร์สเปนปะปนกันไป เพราะว่าใช้อันไหนมันก็ใช้ซื้อของได้เหมือนกันทั้งคู่ จนกระทั่ง ในปี 1857 ที่ออกกฎหมายมาให้ใช้เฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐในแผ่นดินอเมริกาเท่านั้น และเวลาต่อมาเมื่อสหรัฐอเมริกา ได้กลายเป็นมหาอำนาจของโลกในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ทำให้ชื่อสกุลเงินดอลลาร์ก็ถูกนำไปใช้ตั้งเป็นเงินของชาติอื่นด้วย เช่น ดอลลาร์แคนาดา ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์ไต้หวัน ดอลลาร์สิงคโปร์ เป็นต้น อ้อ แถมให้นิดนึง ที่สัญลักษณ์เงินดอลลาร์เป็นตัว S แล้วมีขีด มันมาจากการเขียนย่อๆของเปโซ ที่เป็นอีกชื่อเล่นหนึ่งของดอลลาร์สเปนนี่เอง พอคนอเมริกันเปลี่ยนมาใช้เป็นดอลลาร์สหรัฐแล้วเขาก็ยังใช้สัญลักษณ์นี้มาใช้ต่อกันจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงเอาไปใช้กับเงินดอลลาร์ของชาติอื่นด้วย โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับประวัติอันยาวเหยียดของเงินดอลลาร์ที่เราใช้กัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบสาระความรู้ในช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง HikaLuces แล้วก็เพจ Facebook ว่าด้วยดอกภาษาของผมกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดรับเงิน donate จากแฟนๆ เพื่อนำมาเป็นทุนสำหรับการผลิตคอนเทนต์ในช่องทางต่างๆด้วย หากมีเงิน donate มาก ผมก็จะได้มีคลิปสาระความรู้ใหม่ๆลงกันบ่อยขึ้นด้วยครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ